สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง 7 วันกันนะคะ ประจำเดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช 2566 เรามาถึงผู้ที่เกิดวันพุธแล้วค่ะ มาดูนะคะว่าผู้ที่เกิดวันพุธในช่วงเดือนมิถุนายนนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตบ้าง ครั้งนี้มาดามจะใช้ศาสตร์กระดานเลข 7 ตัวพยากรณ์นะคะ เราจะจับ เบี้ยทั้งหมด 21 ชิ้นมาวางในแต่ละตำแหน่ง ในเบี้ยในแต่ละชิ้นเนี่ยจะบ่งบอกถึงขออภัยกระดานวางกับหัว ค่ะ เบี้ยในแต่ละชิ้นเนี่ยจะเป็นดาวเป็นกำลังดาวนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูเป็นกำลังดาวแล้วก็เป็น กำลังเทวดา ดูชิ้นที่ 1 อัตตะนะคะ อัตตะได้2 หินะ2ธนัง6ปิตา6ปิตาได้ดาวศุกร์เนาะ แล้วก็ มาตา มหาอุด โภคาได้ดาวอาทิตย์ มัชฌิมา16โสรส ตนุ5ดาวพฤหัส กดุมภะ5ดาวพฤหัส สหัชชะได้18มหาจักรพรรดิ พันธุได้5ดาวพฤหัส ปุตตะได้7ดาวเสาร์ อลิได้3ดาวอังคาร ปัตตนิ8เป็นกำลังของ8นี่เป็นกำลังของดาวอังคารก็ได้หรือแล้วก็เป็นราหูได้ด้วยนะคะ มรณะ10กำลังดาวเสาร์ สุภะ3ดาวอังคาร กัมมะ2ดาวจันทร์ ลาภะ7ดาวเสาร์ พยายะ1นะคะดาวอาทิตย์ ทาสา 20 กำลังของดาวเสาร์ และชิ้นสุดท้ายทาสี 14 จักรพรรดินะคะ กำลังเทวดาทีนี้เรามาดูนะคะว่าสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ตัวตนของคุณอัตตะนะคะเกี่ยวกับด้านความคิด เขาต้องบอกก่อนเลยนะคะว่า ช่วงของเดือนมิถุนายนเนี้ยผู้ที่เกิดวันพุธเนี่ยเป็นช่วงของการที่ว่าเรียกว่ามีเสน่ห์นะคะมีเสน่ห์ดึงดูดต่อเพศตรงข้ามและเพศเดียวกันไม่ว่าคุณจะพูดจาอะไรก็เขา ก็แลดูว่าลื่นหูน่าฟังโดยปกติของคนที่เกิดวันพุธอยู่แล้วนะคะวันพุธเนี่ยเป็นดาวเกี่ยวกับ ดาวประหลอดเพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันพุธเนี่ยเป็นคนที่พูดให้ตัวเองเนี่ยดีก็ได้เสียก็ได้คำว่าดาวประหลอดหมายถึงว่าคุณเป็นคนที่คิดเร็วพูดเร็วคิดปุ๊บพูดเลยบางทีไม่ได้กรองคำพูดก่อนแต่บางทีคำพูดของคุณก็อาจที่จะพูดโน้มน้าวให้คนรักคุณให้คนเชื่อถือศรัทธาคุณได้แต่บางทีคำพูดไอ้การที่เรียกว่าใจเร็วด่วนได้ในการที่คิดปุ๊บพูดปั๊บโดยไม่ได้กลั่นกรองคำพูดมันก็จะทำให้คุณมีคนเกลียดได้ด้วยเช่นกันทีนี้ในตำแหน่งอัตตะเนี่ยไปที่หินะนะคะดาวสองดาวจันทร์ไปที่หินะไปที่กัมมะแล้วก็ยังมีดาวจันทร์ไปที่ไหนอีกเอ่ยนะคะมีอัตตะมีหินะมีกัมมะ เพราะฉะนั้นในที่นี้เขาบอกว่าผู้ที่เกิดวันพุธนะคะ เป็นช่วงของการที่เราอาจจะถูกเบียดเบียนจากผู้หญิงนะคะจากผู้หญิง ในด้านการทำงานนะคะผู้หญิงก็ได้หรือคนที่มีนิสัยเหมือนผู้หญิงก็ได้ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นผู้หญิงไปซะหมดเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีเพศสภาพที่ หลากหลายออกไปนะคะดังนั้นอ่ะให้ระมัดระวังนิดนึงว่าจะมีคนเข้ามาเบียดเบียนเราจะทำทีเข้ามาพูดคุยดีกับเรานะเป็นคนดูอ่อนโยนนะคะดูเป็นคนที่ดูเข้ากับคนได้ง่ายแต่เอาจริงๆแล้วเนี่ย เอารัดเอาเปรียบคุณอยู่นะคะในเรื่องด้านหน้าที่การงานเพราะฉะนั้นเวลานั้นเขาจึงเตือนว่าให้ระมัดระวังหน่อยคนที่เข้ามาดีกับเราหรือคนที่แลดูเหมือนเป็นคนดูเรียบร้อยดูน่าไว้วางใจดูนุ่มนิ่มเกินไปอันเนี้ยก็ไม่น่าไว้ใจจนทีเดียวนะคะมันอาจจะเป็นการที่เรียกว่าอ่อนนอกแข็งในนะคะ หรือว่าข้างนอก ข้างใน ข้างนอกอย่างหนึ่งข้างในอย่างหนึ่งก็ว่าได้ทีนี้มาดูเกี่ยวกับเรื่อง <coughs> ตำแหน่งต่อมานะคะคือทนังเกี่ยวกับเรื่องการเงินการเงินได้ดาวศุกร์ด้วยเพราะฉะนั้นดาวศุกร์เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องความรักการเงิน ถามว่าในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้คนที่เกิด วันพุธนะคะทำอะไรจะโฟกัสไปเรื่องลาภผลรายได้นะคะ โฟกัสไปที่ผลประโยชน์เป็นหลักเลยนะเพราะฉะนั้นถามว่าการเงินไม่มีตัวชิ่งไปตรงตำแหน่งอื่นเลยมันก็เลยจะต้องดูอย่างอื่นด้วยว่าดูเกี่ยวกับเรื่อง สหัชชะซึ่งเป็นกำลังมหาจักรพรรดิและ ทาสีนะคะทาสีเป็นกำลังของจักรพรรดิเขาบอกว่าในช่วงของเดือน มิถุนายนนี้ผู้ที่เกิดวันพุธเนี่ย ทำอะไรจะมีอุปสรรค ทำอะไรไม่ได้ว่าราบรื่นไม่ได้ง่ายซะจนทีเดียวแต่ถามว่าถ้าคุณอดทน รู้จักทำตัวอ่อนน้อมถ่อมตนผูกมิตรกับคนเข้าไว้ทั้งที่เรารู้อยู่แก่ใจเต็มอกเลยว่าเขาไม่ได้คิดดีกับเราหรือเราอาจจะถูกเอารัดเอาเปรียบหรือเรากำลังเสียเปรียบอะไรบางสิ่งบางอย่างให้มองข้ามหรือว่าให้หยวนหยวนยอมยอมไปบ้างอะไรที่พอยอมได้ไม่ทำให้เราเดือดร้อนมากจนเกินไปหยวนหยวนยอมยอมไปนะดีกว่าเราเสียทั้งหมดนะคะเพราะว่าเราจะสามารถข้ามผ่านอุปสรรคตรงนี้ไปได้แล้วนั่นหมายถึงการที่เรียกว่าคำว่าจักรพรรดิคำว่ามหาจักรพรรดิเรามีโอกาสที่จะเติบโตเรามีโอกาสที่จะมีชื่อเสียงแต่ทีนี้ ดูคำว่าชื่อเสียง ตำแหน่งสุภะชื่อเสียงมันดันมาตกอยู่กับอลินะคะอลิทีนี้มันเป็นดาวสามดาวสามเนี่ยดาวอังคารเกี่ยวกับเรื่องงานด้วยนะเกี่ยวกับผู้ชายด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะโดนผู้ชายขัดแข้งขัดขาในที่นี้อย่างที่ว่าเมื่อกี้นี้บอกว่าอ้าวหินะเป็นผู้หญิงแล้วนี่ยังมีผู้ชายอีกบางทีผู้ชายที่มีนิสัยเหมือนผู้หญิงได้ด้วยนะต้องระมัดระวังนะคะว่าเขากำลังขัดแข้งขัดขาเราเขากำลังจ้องทำลายชื่อเสียงเราสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องตรงนี้นะคะ ส่วนเรื่องลืมไปทนังมีสองอันเนาะทนังดาวศุกร์มี2ตำแหน่งนะคะก็คือตำแหน่งปิตาและตำแหน่งทนังเพราะฉะนั้นลาภผลรายได้หรือการเงินของคุณถ้าจะได้มาคุณจะได้มาจากผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเมตตาคุณนะคะเพราะว่าเขาอาจจะรักใคร่หรืออาจที่จะเป็นคนที่เขามีความรู้สึกว่าคุณคือคนของเขาแต่ทีนี้ผู้ใหญ่ อีกตำแหน่งหนึ่งคือมาตาเนี่ยเป็นมหาอุด บางครั้งเราก็อาจที่จะต้องได้รายได้จากความพยายามของตัวเราเองถ้าจะไปหวังผู้ใหญ่อย่างเดียวไม่ได้นะบางทีเขาก็อาจที่จะลืมเราไปหรือบางทีเขาก็อาจที่จะคิดว่าเรามีรายได้ที่ดีอยู่แล้วโดยที่บางทีเนี่ยเรารู้อยู่แก่ใจว่าไอ้สิ่งที่เรามีเนี่ยมันยังไม่ได้ดีอย่างที่คนอื่นเขาคิดแต่คนเขามองว่าเรามีรายได้ที่ดีอยู่แล้วดังนั้นเนี่ย ผู้ที่เกิดวันพุธเองเนี่ยจะทำอะไรต้องพยายามอดทน อดกลั้นแล้วก็ที่สำคัญ ระมัดระวังคำพูดคำจาให้มากที่สุดในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ทีนี้มาดูถึงเรื่อง ลาภผลรายได้กระดุมพระนะกระดุมพระเนี่ยตรงกับตนุในที่นี้เขาบอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ทำอะไรเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่มองอยู่นะคะหรืออาจจะได้ลาภผลรายได้หรือได้อะไรที่มาจากผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือสนับสนุนหรือบางทีผู้ใหญ่เขามองว่าคุณเป็นคนที่มีวุฒิภาวะของความเป็นผู้ใหญ่มีวุฒิภาวะของการที่เรียกว่า ไว้วางใจได้นะคะ น่าเชื่อถือ หรือถ้าเกิดว่าใครที่มีอาชีพเกี่ยวกับการที่เป็นครูบาอาจารย์ หรือมีอาชีพเกี่ยวกับการที่ว่าแนะนำช่วยเหลือผู้อื่น อย่างเช่นเป็นโค้ชอย่างเช่นเป็น อะไรนะเป็นนักพยากรณ์นะคะ คำพูดคำจาน่าเชื่อถือนะหรือทำอาชีพอะไรที่เกี่ยวกับว่า ให้คนเลื่อมใสศรัทธาจะได้มาจากตรงนั้นด้วยแล้วสิ่งที่ได้มาชิ่งมาที่พันธุสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธเองเนี่ยทำอะไรคุณนึกถึงครอบครัวนะคะนึกถึงลูกหลานนึกถึงคู่ครองนึกถึงคนในครอบครัวเพราะฉะนั้นน่ะลาภผลรายได้ที่มาได้มาปุ๊บเนี่ยจะไปที่ครอบครัวซะเป็นส่วนใหญ่ตัวเองเนี่ยไม่ค่อยหรอกไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นะคะนึกถึงครอบครัวเป็นหลัก ทีนี้มาดูถึงว่า ตำแหน่งครอบครัวเดิมนะคะหรือตำแหน่งครอบครัวญาติพี่น้อง มีโสรสญาติพี่น้องช่วยเหลือเราได้นะหรือแม้กระทั่งคู่ครองก็มีการช่วยเหลือเราได้บ้าง เพราะว่าในตำแหน่งคู่ครองอลิดาว8เนี่ยเป็นกำลังของดาวอังคารได้นะคะหรือดาว8เป็นราหูได้ สำหรับ ผู้ที่เกิดวันพุธนะคะผู้ที่เกิดวันพุธเนี่ยใครที่มีคู่ครองอยู่แล้วเขาบอกว่าได้คู่ครองเก่ง ถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณก็เจอผู้หญิงเก่งทำงานเหมือนผู้ชายแต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณก็จะได้คู่ครองที่ท่าทางออกนักเลงหน่อยนะคะเป็นคนรักพวกพ้องกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจเป็นคนดูเอะอะโวยวายผงผางแต่ว่าขยันขันแข็ง แต่ในที่นี้ในช่วงเดือนนี้ สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธกับคู่ครองคุยกันน้อยๆหน่อยก็ดีนะคะเพราะคุยกันแล้วโดยมักจะปะทะคารมกันจากความใจร้อนด้วยกันทั้งคู่ช่วงนี้ดูจะเป็นอริกันสักนิดนึงกับความคิดความอ่านที่ต่างคนต่างก็มีความรู้สึกว่าตัวเองก็เก่งเขาก็เก่งเราก็เก่งจึงไม่ค่อยมีใครยอมใครนะคะแต่จริงๆแล้วว่าถ้าถามว่าคู่ครองสนับสนุนเราได้ไหมสนับสนุนส่งเสริมเราให้มีชื่อเสียงได้คือเป็นการส่งเสริมเราแต่อย่าทำงานร่วมกันต้องบอกก่อนเลยว่าสำหรับผู้ที่คู่เกิดวันพุธอย่าทำงานร่วมกับคู่ครองปัญหามาแน่นอนเพราะไม่มีใครยอมใครแย่งกันเป็นใหญ่แย่งกันออกความคิดเห็นแย่งกันเสนอความคิดเห็นนะคะเพราะนั้นถามว่า ทีนี้ถ้าศัตรูเนี่ยที่คิดร้ายคิดไม่ดีกับเราเนี่ยจะทำอะไรเราได้ไหมในที่นี้เขาบอกว่าถ้าจะทำเราใช้ความอ่อนโยนเขาเรียกว่าอะไรนะเอา ความนิ่งสยบการเคลื่อนไหวจะดีที่สุดนะคะอย่าไปโต้คารมอย่าไปปะทะด้วยจะดีเลยเขาบอกว่าในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้ ผู้ที่เกิดวันพุธใครที่มีโครงการเก่าๆที่พับเก็บไปแล้วคิดว่าไม่น่ากลัวคงจะไม่ได้ทำแล้วหรือว่าอาจจะยื่นโปรเจกต์ไปนานแล้วไม่เห็นมีวี่แววว่าเขาจะ เจ้านายหรือลูกค้าจะตกลงปรงใจแต่ในเดือนนี้โปรเจกต์เก่าๆของคุณจะได้รื้อเอากลับขึ้นมาทำนะคะเป็นการที่ได้ทำแล้วส่งผลให้คุณมีลาภผลรายได้ที่ดีเลยทีเดียวแต่อาจที่จะเป็นการที่ว่างานค้างคาเก่าๆหรืออาจจะเป็นงานที่ พับเก็บไปแล้วคิดจะทิ้งละไม่เอาละจะได้รื้อเอากลับมาทำอาจจะเป็นงานที่มีเกณฑ์ของการได้เดินทางไปต่างประเทศหรืออาจจะเดินทางไปจังหวัดไกลๆก็ได้ด้วยนะคะแต่ถ้าถามถึงว่า จะมีโชคลาภไหมโชคลาภนะเขาบอกว่าให้เล่นเลขเก่าเลขเดิมที่เคยเล่นอย่าเพิ่งทิ้งนะจะหวนกลับมาใหม่นะคะ ส่วนเรื่องสุขภาพ ให้ระวังเกี่ยวกับระบบสายตานะคะใครที่ใช้สายตาทำงานมากๆจะมีปัญหาเกี่ยวกับสายตาระวังเกี่ยวกับเรื่อง ความ ร้อนในช่วงนี้อากาศมันร้อนผิดปกติด้วยเพราะฉะนั้นผู้ที่เกิดวันพุธกินน้ำเยอะๆนะคุณมีเกณฑ์ของการร้อนในปากเป็นแผลคอเจ็บปากเจ็บนะคะแล้วก็มีอาการของการเป็นภูมิแพ้ติดเชื้อได้ง่ายนะคะติดเชื้อทางอากาศหรือไม่ก็อาจจะเป็นที่เรียกว่าอากาศมันร้อนทำให้เราอะ เป็นไข้แดดได้นะคะแต่ถ้าถามถึงโรคร้ายๆที่จะน่ากลัวจะมีไหมไม่มีนะ เป็นโรคแค่เพียงที่เรียกว่า มันอาจจะเป็นเพราะจากอากาศจากความร้อนก็ได้ด้วยทีนี้เขาบอกว่าผู้ที่เกิดวันพุธนะคะใครที่ชอบเกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์ คุณอาจจะ หรือมีอสังหาริมทรัพย์ให้ใครเช่าให้ใคร ดูแลอยู่ไปดูแลสักนิดนึงนะระวังการถูกเอารัดเอาเปรียบหรือถูกเบียดเบียนเอาไปนะคะจากคนที่ดูแลหรือก็ถ้าเกิดว่ามีการแบ่งมรดกเกิดขึ้นก็คุณก็อาจที่จะถูกยักยอกไปได้ไม่เต็มที่ที่คุณจะต้องได้หรือมีการผู้หลักผู้ใหญ่พูดไว้ว่าเราจะต้องได้เท่านี้แต่เอาจริงๆแล้วไม่ได้ได้ตามที่ตกลงกันอาจจะเป็นเพราะว่าถูก ผู้ใหญ่ หรือถูกคนในครอบครัวเอารัดเอาเปรียบนะคะเสียเปรียบตรงนี้ได้ด้วยเช่นกันก็จบคำพยากรณ์แล้วนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธ กระดานเลข7ตัวพยากรณ์เนี่ยยังสามารถอ่านได้เยอะและอ่านได้ลึกกว่านี้นะคะใครสนใจที่จะเรียนกับมาดาม ทัก Facebook ไปได้นะคะมาดามณัชคนอ่านดวงหรือไปที่ไลน์ของมาดาม 0617360440 นะคะ สำหรับคลิปนี้ ใครเห็นว่ามีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามแชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่นแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ